ต้นรูดอล์ฟครับ ก็สวยเหมือนกันนะนี่ นี่ครับต้นรูดอล์ฟ ราคาไม่แรงครับ ก็ซื้อหากันได้ฮะ ความสวยของน้องเขาก็เป็นแบบนี้ฮะ ก็ ดูดีครับ ก็ฟอร์มสวยเหมือนกัน น้องเขาจะขาวจั๊วะเลยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ ต้นรูดอล์ฟ สวยงามครับ